คุณรู้ไหมว่าที่บ้านหรือที่ทำงานของคุณภาพที่คุณจะขาดไม่ได้เลยถ้าคุณต้องการขาขายบ้านคุณจะขาดไม่ได้เด็ดขาดคุณไปสำรวจค่ะถ้าบ้านคุณขาดไปหามาถ้าคุณไม่มีตังคุณเอาจากมือถือแล้วไปปริ้นออกมาค่ะไม่เกินสิบบาทฟังนะคะทุกอย่างต้องใช้เงินให้หน้อยใช้สมองให้เยอะ เข้าใจนะคะเงินอ่ะใช้ให้น้อยใช้สมองให้เยอะแล้วมันจะก่อกเกิดเงินมหาศาลสิ่งนั้นก็คือม้าแปดตัวค่ะทุกคนฟังให้ดีถ้าวันนี้คุณเลือกแล้วที่คุณจะค้าขายเลือกที่จะเป็นแม่ค้าเลือกที่จะทำการค้าทุกคนต้องมีม้าแปดตัวไม่ใช่มา้าฮิเป็นๆน,นะคะรูปภาพม้าค่ะหรือรูปปั้นม้าค่ะแปดตัว ม้าแปดตัวใครทําธุรกิจออนไลน์ใครทําธุรกิจค้าขายใครที่ซื้อมาขายไปต้องมีม้าเพราะม้าเนี่ยจะเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการสําเร็จเรื่องค้าขายร้อยเปอร์เซนเลยคนจีนค้าขายไม่ม,ไม,มีไม่มีที่ไหนน้อยมากทุกคนครูแทบไม่เห็นเลยนะที่จะไม่มีเขาจะมีม้าแปดตัวม้าแปดตัวค่ะทุกคนเขามองว่าเป็นการที่แบบทําธุรกิจแบบ อินฟินิตี้รวยไม่มีที่หยุดทุกคนม้ามันจะถูกควบโดยเรานะคะในในความเป็นจริงนะคะม้าเนี่ยจะถูกควบคุมโดยเราเราค้าขายแสดงว่าเราอยากมีกําไรเราจะทําไม่หยุดแต่เราจะทําแบบไม่เหนื่อยเพราะมีม้าช่วยเห็นไหมถ้าเราวิ่งเองเราเหนื่อยแต่ถ้าเรามีม้าแล้วเราควบมา้าเราจะไม่เหนื่อยมากแต่ม้าจะทําให้เราไปถึงเส้นชัยไวจะทําให้เรารวยอินฟินิตี้แต่ถ้าสําหรับบ้านใครที่ต้องการให้สมมุตินะ อยากได้เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรักต้องใช้ม้าสามตัวนะคะคู่ค้ามีม้าแปดตัวกับม้าสามตัวได้ไหมไม่ได้คู่ค้าบ้านหนูมีมีม้าแปดตัวมีสามภาพไม่ได้แต่สามเท่าไหร่ทุกคนไม่ได้ม้าเกินเหนื่อยไม่รวยทําไงก็ไม่รวยเหนื่อยอย่างเดียวเหนื่อยโคตรวันนี้ให้ไปสํารวจค่ะถ้าบ้านคุณบริษัทคุณหรือที่ไหนก็ตามมีม้าเกินแปดตัวเหนื่อยแต่ไม่สําเร็จถ้าม้าบ้านคุณมี ห้าตัวไม่ได้สามตัวได้ถ้าสามตัวบอกถึงความรักครอบครัวการขัดแย้งจะไม่มีถ้าบ้านใครทะเลาะกันบ่อยลูกเกเรนะคะลูกแบบทะเลาะกับพ่อแม่พ่อแม่ชอบดุด่าบนลูกหรือคุณชอบทะเลาะกับสามีพูดอะไรไม่ลงรอยกันมาเป็นเวลาช้านานขนาดคุูให้กาบสามีคุณก็ทําไม่ได้เพราะมันรู้สึกแบบว่า คุณจะรู้สึกแบบทําไมต้องหงอเขาทําไมต้องกราบเขาบ้าไปแล้วกูเก่งกว่ามันอะไรแบบนี้ใครที่ยังมีจิตอคติแบบนี้ไปซื้อหมาสามตัวไม่ใช่หมาเป็นๆยี่ยี่ยี่แบบนี้นะคะเป็นภาพของม้าค่ะมมาสามตัวจะบอกถึงความรักไม่เกินอันนี้บอกเลยนะไม่เกินหนึ่งปีภายในหนึ่งปีคุณเห็นผลแน่นอนทุกคนบ้านครูมีมา้าตั้งแต่ครูย้ายเข้ามาอยู่เลยจริงม้าแปดตัว ขัวเชื่อเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนไม่รู้นะไม่รู้ด้วยเป็นเรื่องมูเพราะรู้จักเพื่อนเพื่อนที่เขาเป็นคนจีนเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็นข้าราชการแต่เราเป็นแบบแม่ค้าพ่อค้ายังไงต้องมีมา้าบ้านต้องมีม้าแปดตัวขัวจําได้แค่นี้ถ้าจะเลือกเลือกอย่างหนึ่งนะคะเลือกการค้าเลือกแปดเลือกครอบครัวให้อบอุ่นให้สมานนฉชันหรืออะไรก็ตามเลือกสามนะคะอย่าเลือกทั้งสองอย่างหรือว่าบ้านหลังนึงมีแปดบ้านหลังหนึ่งมีสามก็ได้อย่าให้อยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้เอามาฝากนะคะเป็นเคล็ดลับที่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เอาที่สบายใจเพราะทุกอย่างอย่างที่ครูบอกค่ะชาตินี้ทั้งชาติอาจจะมูไม่จบก็ได้นะคะวิชาที่ครูมีอาจจะให้คุณไม่หมดก็ได้นะ้จับตาดูนะไม่ใช่แบบครูค่าไม่เห็นได้เลยไม่เห็นยทุกคนอย่างที่ครูบอกค่ะครูก็ไม่ได้ไปยืนมูกับม้านะมา้าม้าควบควบเร็วม้าควบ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 ไม่ใช่พอเราเชื่อมันฝังก็ไปในภาพม้าแล้วค่ะ มันเกิดความเชื่อถ้าคุณไม่เชื่อคุณคงไม่ซื้อมาหรือบางคนซื้อมาเป็นงั้นแหละครูบอกไม่ได้อะไรเลยเพราะภาพไม่มีอัดมันไม่มีพลังงานแต่เราอะเชื่อตั้งแต่เราไปปิ้นเขาออกมาแล้วเชื่อตั้งแต่เราปิ้นรูปม้าออกมาแล้วเชื่อตั้งแต่เราติดภาพม้าแล้วอย่างเงี้ยมันได้ตั้งแต่ตอนนั้นละแล้วที่เหลือทุกคนจับเวลาเลยค่ะหนึ่งปีชีวิตจะดีขึ้นเพราะม้ามันไม่ถอยหลังม้าบ้านใครม้าบ้านใครวิ่งถอยหลังไหมเอออันนั้นม้ามันดีดมันถอยหลังมา้าค่ะ ม้ามงคลน,นะะมันจะมีวิ่งไปหน้าวิ่งไปหน้าตามกันแปดตัวนะคะโดยโดยมีเราเป็นหัวหน้าฝูงเออเป็นคนควบไปอะไรอย่างงี้นะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่ฟังครูนะคะต้องวงเล็บเสมอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ